ต่อไปศัพท์ยากนิดหนึ่งครับ ปจฺโจปการัง ปจฺโจปการังนะครับ ปจฺโจปการัง ปอปาจอจานจุด สระโอจอจาน ปจฺโจปการัง ต่อไป ปอปา กอไก่สระอารอ เรือลิขิตนะครับ ปจฺโจปการัง ตัวนี้ซ้อนกันสองซ้อนครับ มาจากปฏิกับอุปการัง ตัวนี้ต้องแปลงติเป็นจะแล้วก็ซ้อนจะเมื่อซ้อนจะเรียบร้อยแล้วก็ลบสระอาข้างหน้าวิการอุเป็นโอ ตัวนี้ขั้นตอนซ้อนกันซ้อนๆหน่อยครับนะ ต้องแปลงติเป็นจากก่อนซ้อนจากก่อนถึงจะลบสระหน้าได้ใช่ไหมครับเพราะบังคับเลยว่าต้องลบอาหรืออาเท่านั้นถึงจะแปลงวิการหรือจะวิการอุอะไรครับ e เป็น a แล้ว u เป็น o ได้นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ส่วนที่ซ้อนกัน นะครับ ลองทำตัวรูปเอาสูตรสัพโพจังติยังไม่ถึงนะ ต้องแปลงติตัวเป็นจาด้วยสัพโพจังติซ้อนจาด้วยปรัตถเวโพธาเนครับ ถ้าทำได้ก็เขียนเลยนะลองเขียนสูตรนี้เพิ่มเข้ามา เอาลองกระดานใช่ไหม เอาผมเขียนให้สองสูตรนะ เอางั้นต้องตัดบทก่อน ปจฺโจปการัง ปจฺโจปการัง ปฏิอุปการัง ปจฺโจปการัง ปฏิ
อุปการัง ปจฺโจปการัง ปฏิอุปการัง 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 ปจฺโจปการัง ปฏิอุปการัง
ลงไปตามนี้ ปจฺโจปการังสามเดิมคือปฏิอุปการังเพราะสระลังแปลงที่เป็นจาด้วยสัพโพจังติจาสาธิสาทเวภาวะ
ด้วย
ปาราทเวภาโวฐานเนแยกไปนาจาอจาสระอา
ด้วย
ปุปมะโตติตามัสสารังสเรนวิโยชเยเพราะสระลังลบสระนาด้วยสาราสเรโลปังเมื่อสระนาถูกลบแล้ววิการอุเป็นโอมด้วยกวจาสวนังลุเตนำเพนะจาไปประกอบกับสระโอด้วยนาเยปรัญยุเตสำเร็จรูปเป็นปจฺโจปการัง ปจฺโจปการังสำเดิมคือปฏิอุปการังแยกเพนะจาเพราะสระลังแปลงติเป็นจาด้วยสัพโพจังติจาสาธิสาทเวภาวะด้วยปรัตเวภาโวฐาเนแยกเพนะจาออกจากสระอาด้วยปุปมะโตติตามัสสารังสเรนวิโยชเย เพราะสระหลังลบสระหน้าด้วยสาราสเรโลปังเมื่อสระหน้าถูกลบแล้ววิการอุเป็นโอด้วยกวจาสวนังลุเตนำเพนะจะประกอบกับสระโอด้วยนาเยปรัญยุเตสำเร็จรูปเป็น
ปัจโจปการัง
ปัจโจปการังสับเดิมคือปฏิอุปการังเพราะสระหลังแปลงติเป็นจาด้วยสัพโพจังติ
จา
สาธิสาทเวภาวะด้วยปรทเวภาโวทาเนแยกเพนะ
จะออกจากสระ
ด้วยปุปปมาโตติตามัสสารังสเรนะวิโยชเยเพราะสระหลังลบสระหน้าด้วยสาราสเรโลปังเมื่อสระหน้าถูกลบแล้ววิการถูกเป็นโอด้วยกวจาสวนังลุเตนำเพนะ
จะประกอบกับสระโอ
ด้วยนาเยปรัญยุเตสำเร็จรูปเป็นปัจโจปการังปัจโจปการังสับเดิมคือปฏิอุปการัง
เพราะสระหลัง
แปลงติเป็นจาด้วยสัพโพจังติจาสาธิสาทเวภาวะด้วยปาราทเวภาวทาเน
แยกเพนะจะออกจากสระ
ด้วยปุปปมาโตติตามัสสารังสเรนะวิโยชเยเพราะสระหลังลบสระหน้าด้วยสาราสเรโลปังเมื่อสระหน้าถูกลบแล้ววิการอุเป็นโอด้วยกวจาสนังลุเตนำ
เพนะจะประกอบกับสระโอ
ด้วยนาเยปรัญยุเตสำเร็จรูปเป็น
ปัจโจปการัง
ปัจโจปการังสับเดิมคือปฏิอุปการังเพราะสระหลังแปลงติเป็นจาด้วยสัพโพจังติจาสาธิสาทเวภาวะด้วยปาราทเวภาวทาเนแยกเพนะจาออกจากสระอาด้วยปุปปมาโตติตามัสสารังสเรนะวิโยชเยเพราะสระหลัง
ลบสระหน้า
ด้วยสาราสเรโลปังเมื่อสระหน้าถูกลบแล้ววิการถูกเป็นโอด้วยกวจาสนังลุเตนำเพนะจะประกอบกับสระโอด้วยนาเยปรัญยุเตสำเร็จรูปเป็นปัจโจปการังปัจโจปการังสับเดิมคือปฏิอุปการังเพราะสระหลังแปลงติเป็นจาด้วยสัพโพจังติจาสาธิสาทเวภาวะด้วยปารัทเวภาวทาเนแยกเพนะจะออกจากสระด้วยปุปปมาโตติตามัสสารังสเรนะวิโยชเยเพราะสระหลังลบสระหน้าด้วยสาราสเรโลปังเมื่อสระหน้าถูกลบแล้ววิการถูกเป็นโอด้วยกวจาสนังลุเต
นามเพนะจะประกอบกับสระโอ
ด้วยนาเยปรัญยุเตสำเร็จรูปเป็น
ปัจโจปการัง
ปัจโจปการังสับเดิมคือปฏิอุปการังเพราะสระหลังแปลงติเป็นจาด้วยสัพโพจังติจาสาธิสาทเวภาวะด้วยปารัทเวภาวทาเน
แยกเพนะจะออก
ด้วยปุปปมะโตจิตตมัสสรังสเรนวิโยชเย
เพราะสระล้างลบ
สระหน้า
ด้วยสระสเรโลปัง
เมื่อสระหน้าถูกลบแล้ว
วิการถูกเป็นโอด้วย
กฺวจา’สวณฺณัง ลุตฺเตนำพยัญชนะ
จากไปต่อกับสระโอ
ด้วยนะเยปรังยุตเตสำเร็จรูปเป็นปัจโจปการัง
ตัวนี้แปลว่าอุปการะตอบแทนนะครับ ทีนี้ท่องตามตัวเรียนนะ น้องเรียนตามสติดีนะ เดี๋ยวจะลองถามดูนะ แต่ว่าท่องกันในห้องก่อนนะ น้องเรียนนะ ได้นะ ตามสติเลยนะ ท่องเลย พันธุเสวะ
พันธุสะอิวะ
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 พันธุสะอิวะ
พันธุเสวะ
พันธุสะอิวะ
พันธุเสวะ
พันธุสะอิวะ
พันธุเสวะ
พันธุเสวะ
พันธุสะอิวะ
พันธุสะอิวะ
พันธุเสวะ
พันธุเสวะ
พันธุสะอิวะ
พันธุสะอิวะ
พันธุเสวะ
พันธุเสวะ
พันธุสะอิวะ
พันธุสะอิวะ
พันธุเสวะ
พันธุเสวะ
พันธุสะอิวะ
อุเปกขติ อุเปกขติ
อุปาอิคติ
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 อุปาอิคติ
อุเปกขติ
อุเปกขติ
อุปาอิคติ
อุปาอิคติ
อุเปกขติ
อุเปกขติ
อุปาอิคติ
อุเปกขติ
อุปาอิคติ
อุเปกขา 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 อุปอิขาครับอุเปกขา
อุปาอิขา
อุเปกขา
อุปาอิขา
อุเปกขา
อุปาอิขา
อุปอิขา
อุเปกขา
อุปอิขา
อุเปกขา
อุปอิขา
อุเปกขา
อุเปกขา
อุปาอิขา
อุเปกขา
อุปาอิขา
อุปอิขา
อุเปกขา
อุเปกขา
อุปาอิขา
อุปอิขา
อุเปกขา
อุเปกขา
อุปาอิขา
อุเปกขา
อุปาอิขา
อุปอิขา
อุเปกขา
อุเปกขติ อุเปกขติ
อุปาอิคติ
อุเปกขติ
อุปาอิคติ
อุปอิคติ อุเปกขติ
อุปาอิคติ
อุปอิคติ
อุเปกขติ
อุเปโต อุเปโต
อุปาอิโต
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 อุปอิโต
อุเปโต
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 อุเปโต
อุปาอิโต
อุปอิโต
อุเปโต
อุเปโต
อุปาอิโต
อเปโต อปะอิโต อเปโต
อ
เปโต
อปาอิโต
อเปโต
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 อปาอิโต
อปะอิโต
อเปโต
อปะอิโต
อเปโต
อปะอิโต
อเปโต
อเปโต
อปาอิโต
อปะอิโต
อเปโต
อเปโต
อปาอิโต
อปะอิโต
อเปโต
อเปโต
อปาอิโต
อเวจา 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 อวอิจา อเวจา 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 อวอิจา อเวจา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  อวอิจา ชิเนริตัง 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 ชินอิริตัง ชิเนริตัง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  พันธุสะ อิวะ พันธุสะอิวะ พันธุสะอิวะ พันธุเสวะ พันธุสะอิวะ พันธุเสวะ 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 อุเปกติ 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 อุปาอิกติ อเปโต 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 อปาอิโต อเปโต อปาอิโต อุเปโต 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 อุปาอิโต อุปาอิโต อเปโต อุเปโต อุปาอิโต อเวจา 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 อวอิจา อวอิจา อเวจา อวอิจา ชิเนริตัง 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 ชินอิริตัง ชิเนริตัง ชินอิริตัง โนเปติ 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 นะอุเปติ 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 โนเปติ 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 นะอุเปติ โนเปติ จันโททโย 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 จันทอุทโย จันโททโย จันทอุทโย ยะโถทะเก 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 ยะถาอุทะเก ยะโถทะเก ยะถาอุทะเก ยะโถทะเก ยะโถทะเก ยถาอุทเก นหาโนทกัง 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 นหานาอุทกัง นหาโนทกัง นหาโนทกัง นหานาอุทกัง ติโนทกัง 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 ตินาอุทกัง ติโนทกัง กะโตปการัง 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 กะตาอุปการัง กะโตปการัง กะตาอุปการัง กะโตปการัง ปัจโจปการัง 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 ปฏิอุปการัง ปฏิอุปการัง ปัจเจเวคนัง
ปัจจะปัจปัจปัจ
ปัจจเวคนัง หลายท่านไม่ลงทำวัดเลยนะ ปัจเจเวคณานี่ไม่ได้แล้ว
เวท
ว่าไงนะปัจเจเวคนัง นะปัจเจเวคนัง
ปัจจะปัจจเวกปัจจวะ
ปัจจวะ ว่าไงนะคุณโคดม
มีว่าพี่โดม
ฮะ
ต้องเขียน
ปัจจเวคนังปัจจเวคณะนี่นะครับนะ
ปัจจเวจะ
ตัดบทเป็นอะไร ตัดบทเป็น
ปฏิ
ปฏิแล้วก็ อิคนังครับนะ ตัวนั้นอวะด้วยนะครับนะ
เวกหายไปไหนไม่ถูกแล้ว
ต่อไปเดี๋ยวจะ
เวกหายไปไหนวะ
เอาเวทนังนะครับ
มีเวกด้วย
อ๋อเราตัดนี้ครับจึงจะเห็นได้หมดเลย ตัวนี้ก็แปลงตีเป็นจ่าซ้อนจ่านะครับตัวนี้ลบสระนาวิการอีเป็นเออยู่ข้างหลังนี่ครับนะ
ต้องมีวะ
ปฏิอวะแล้วก็อีคนัง ยากหน่อยนะ
แสดงเมื่อกี้มีวะวะอยู่นะ
ปฏิอวะแล้วก็อีคนังแปลว่าการพิจารณานะ วิการอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้นะลบสระนาวิการอีเป็นเอส่วนตรงนี้แปลงตีเป็นจ่าซ้อนจ่าแล้วก็ทำการแยกรูปรวมนะ
ยากยาก
ไม่เป็นไรน้องเรียนได้ยัง ได้ยัง ยัง ยังอีกเที่ยวหนึ่งนะ ตั้งตีดีนะ ตั้งตีสิ ไม่ใช่ถามน้องเนนอย่างเดียวนะก็ที่หลวงพ่อเลยนะ หวยออกคนไหนก็คนนั้นนะบอกให้นะ กับโลกแล้วนะ ฮะ โอ้ไม่ครับนะ
ผิด
ตั้งสติกันหน่อยนะ พันธุเสวะ
พันธุสาอิวะ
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 พันธุสาอิวะ
พันธุเสวะ
พันธุสาอิวะ
พันธุเสวะ
พันธุเสวะ
พันธุสาอิวะ
พันธุสาอิวะ
พันธุเสวะ
พันธุเสวะ
พันธุสาอิวะ
พันธุสาอิวะ
พันธุเสวะ
พันธุเสวะ
พันธุสาอิวะ
พันธุสาอิวะ
พันธุเสวะ
อุเปกติ
อุปาอิคติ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 
อุปาอิกติ
อุเปกติ
อุเปกติ
อุปาอิคติ
อเปกติ
อปาอิคติ
อเปกติ
อปาอิคติ
ตัวนี้เราจะสัมพันธ์อภิศัพท์บ่อยๆอเปกถาใช่ไหมครับ สัมพันธ์บ่อยๆอภิศัพท์อเปกถาก็ตัวนี้นะครับอเปกติถ้ากิริยาเป็นอเปกตินะอเปกติ
อปาอิคติ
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 อปาอิคติ
อเปคติ
อปาอิคติ
อเปคติ
อเปกติ
อปาอิคติ
อเปกติ
อปาอิคติ
อุเปกติ
อุปาอิคติ
อุเปกติ
อุปาอิคติ
อุเปกติ
อุปาอิคติ
อุเปกขา
อุเปกขา
อุเปกขา อุเปกขา
อุปาอิขา
อุเปกขา
อุปาอิขา
อุเปกขา
อุปาอิขา
อุปาอิขา
อุเปกขา
อุปาอิขา
อุเปกขา
อุเปกขา
อุปาอิขา
อุปาอิขา
อุเปกขา
อุเปกขา
อุปาอิขา
อุเปกขา
อุปาอิขา
อุเปกติ
อุปาอิคติ
อุเปกติ
อุปาอิคติ
อุเปกติ
อุปาอิคติ
อุปาอิคติ
อุเปกติ
อเปกติ
อปาอิคติ
อเปกติ
อปาอิคติ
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 อเปกติ
อปาอิคติ
อุเปโต
อุปาอิโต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 
อุปาอิโต
อุเปโต
อุปาอิโต
อุเปโต
อุเปโต
อุปาอิโต
อุปาอิโต
อุเปโต
อเปโต
อุปาอิโต
อเปโต
อปาอิโต
อเปโต
อปาอิโต
อปาอิโต
อเปโต
อเปโต
อปาอิโต
อปาอิโต
อเปโต
อเปโต
อปาอิโต
อเวจา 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 อวอิจา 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 อเวจา อวอิจา พันธุเสวะ อุเปกติ อุเปกติ อุเปโต อุเปโต อเปโต ชิเนริตัง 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 ชินะอิริตัง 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 ชิเนริตัง ชินะอิริตัง อเปกติ อเปกติ อปาอิกติ อุเปโต อุเปโต อุปาอิโต อุเปโต อุปาหิโต อุเปโต จันโททโย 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 จันทอุทโย จันโททโย จันทอุทโย จันโททโย โนเปติ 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 นะอุเปติ นะอุเปติ โนเปติ นะอุเปติ ยะโถทะเก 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 ยะถาอุทะเก ยะถาอุทะเก ยะโถทะเก นะหาโนทะกัง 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 นะหานะอุทะกัง นะหาโนทะกัง นะหานะอุทะกัง อุเปโต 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 อุปาหิโต พันธุเสวะ พันธุเสวะ ชิเนริตัง ชิเนริตัง ชินอิริตัง ชิเนริตัง โนเปติ โนเปติ กโตปการัง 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 กตาอุปการัง กโตปการัง อเวจจา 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 อวหิจา อเวจจา อุเปกติ อเปโต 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 อุเปกขา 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 อุปาหิขา อุเปกขา ชิเนริตัง ชิเนริตัง ยะโถทะเก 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 ยะถาอุทะเก ยะโถทะเก ยะถาอุทะเก ยะโถทะเก ยะโถทะเก โนเปติ โนเปติ คิดว่าน่าจะได้นะท่านนะ น้องเนยได้ยัง ได้ยัง ได้นิมนต์ หน้าห้องเลยครับ นิมนต์เลยครับขึ้นบนเลยน้องเนย ครับ เปิดไมค์ก่อน ดังแล้วนิมนต์ทักทายที่ประชุมนิดหนึ่ง สุดทักทายเลย
นมัสการ
ดังๆนะ
นมัสการพระอาจารย์ครับ
ครับผม
นมัสการวันนี้
หลวงพ่อหลวงพี่ว่าไปเลยแต่นมัสการยังไง
นมัสการพระ
นมัสการ น้องเนนเนาะก็หลวงพ่อหลวงพี่นะเอางี้เลย
นมัสการหลวงพ่อหลวงพี่ครับ
ลูกๆเนาะน้องพี่เนนน้องเนนด้วยมีไหม
พี่เนน้องเนน
แล้วก็ญาติโยมนี่เอามือลงเลยญาติโยมว่าไงนะญาติโยม ทักทายญาติโยมว่าไง
เจริญพรญาติโยม
เจริญพรญาติโยมถูกต้องนะเอาใหม่ดิ
นมัสการพระอาจารย์นะ
เอาเลยเอาเลย
นมัสการหลวงตาหลวงพี่ครับ
เอาดีแล้วดีแล้วน้องเนนนะ เพราะว่าหลวงพี่ก็ประมาทกันอยู่เรียกหลวงตารู้สึกว่า แก่แล้วนะ จะได้สำรวมมั่ง นะดีแล้ว ใช้ได้ใช้ได้ น้องเนนแนะนำตัวเองก่อนชื่ออะไรครับชื่อ
สามเณรวรุษลวงพึ่งครับ
ชื่อเล่น
ขนุนครับ
ขนุน พันอะไรครับพันอะไรครับ
ไม่รู้
ไม่รู้ ขนุนไม่รู้พันนะครับนะ อายุครับอายุ
12ครับ
12โอ้น่ารักเลย12ปีนะแหมได้บวชได้เรียนเลยนะ12ปีนะ น้องเนนลองสักศัพท์สองศัพท์นะ หันหน้าทางนู้นเลยครับหันหน้าทางนู้นเลยเป็นไร ถือไมค์ใกล้ๆเลยเตรียมพร้อมเลยนะพร้อมตอบเลยนะ พันธุเสวะ พันธุเสวะ
พันธุสะ อาเสวะ
โอ้ ไม่ถูกแล้ว เฉียดฉิวไป พันธุเสวะ
พันธุสะ พันธุสะอาเสวะ
ไม่ถูกแล้วใกล้เคียงพันธุสะอิวะเนาะยากหน่อยหนึ่งเนาะ พันธุเสวะ พันธุสะอิวะเอาไหมพันธุเสวะ
พันธุสะอิวะ
พันธุสะอิวะเอางี้ได้ไปมันยากไปตัดบทนะ อักษรในภาษาบาลีได้ยัง ได้ยังได้เอาไล่เลยนะไล่เลย เลย
อะอาอิอีอุอูเอโอกะขะคะคะงะจะฉะชะชะยะ ตะถะทะทะนะ ตะถะทะทะนะ ปะภะพะพะมะ ยะละละวะสหะละอัง
โอ้สาธุเลยแหมเยี่ยมเยี่ยมเลยสาธุเนนน้องเนนไป